บ้านแล้วเหรอ
Oh my god
ที่
เอาต่อต่อต่อ เอาไปต่อ My god
เอาต่อ
เฮ้ยมันจะเล่นได้
เหมือนพี่ห้าเลย
เดี๋ยวไปจองสมศรีไว้ฟรีๆเลยกว่าจะกลับปีห้า มันจะได้ไหมเนี่ย มันจะขำซะก่อนนะดิฉัน
เอาคืน
My god อย่างนี้ได้ไหม
พี่โออย่างนี้
มันจะช้าเราต้องสโลว์นะ
my โอ้
โอ้
my god
แล้วเราก็ไปเลยใช่ไหม
อ่า
ไม่ก็ไม่ได้แล้ว บ้านของเราแกงคอย
เราต้องไป
ไอ้
อ่ะบอกมา
ชั่วโมงกว่า
ได้รับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
โอ้ยเมื่อไหร่จะไปอำเภอที
พ่อมึงไปตามชาวบ้านมาเราต้องไปร่วมประท้วง
โอ้ my god อำเภอของเรา
เฮ้ย ชาวบ้าน
เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ชาวบ้าน ต้องพูดถึงอำเภอของเราก่อนสิ
เออ
หันมาหันไปทางนี้เลยนะหันเข้าพ่อมึงด้วยนะ พ่อเดี๋ยว
เอาเสียงดี
ลูกพูดใช่ไหม ลูกก็ยืนอยู่ข้างๆใช่ไหม
ยังไม่ได้ดูโรงไฟฟ้าขนอมเลยใช่ไหม
ไม่อยากเพิ่งดูซ้อมก่อนพ่อมึงมายืนข้างแม่มึง
กูเริ่มร้อนแล้วเนี่ย
โอ้ my god อำเภอของเรา จะมีโรงไฟฟ้าแก่งคอย2และไอ้โรงไฟฟ้าแก่งคอย2มันจะสร้างผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมให้เรายังไงมั่งเนี่ย
เฮ้ย พี่
ไม่เรา
ตอนนี้พี่กำลังจะส่งบทให้กับดีใช่ไหม
เราไม่ต้องรีบไง
พี่มองหน้าดีไปเลย
ตายแล้วพ่อมึงไปตามชาวบ้านมา
ไอ้นี่โอ้ my god อีก
ไอ้นี่โอ้ my god
ไม่ใช่
พี่ดี
ไม่ก็พูดไปดิเราบอกเขา
ดี
ว่าโอ้ my god เหมือนเรา พูดเหมือนเราไม่ใช่เราพูด
แต่
โอ้ my
อย่างนั้นดีกว่าเราแบบขำๆอ่ะ
โอ้ my god
โอ้ my god แม่มึงเอาจริงเหรอ เดี๋ยวมาแป๊บนึงคนตึม
เฮ้ยดี ดีเอาใหม่
เอาแบบแข็ง
โอ้ my god
โอ้
อย่างนี้มันเดี๋ยวคนดูมันจะไม่ฮา จริงอ่ะ
ให้ทำไงอะ
ดีจริงอ่ะก็ได้
จริงอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ
จริงอ่ะแม่มึง เดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวคนตึม
ไปเลยแม่มึงไปตามคนมาแม่มึง ไอ้พ่อมึง เอาพ่อมึงไปตามคนมา
เดี๋ยวรอเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวมา
ชนรวมตัว
กูกันมากูกันมา
ป้ายประท้วง ไม่เอาโรงไฟฟ้า
กูกันออกมาเลยพอถึงตอนนี้กูกันเข้ามาเลยนะ
ลงมาเลยลงมาเลย
อ๋ออันนี้คือฉาก
ฉากหนึ่งเลยไม่ต้องมีอะไร
มี
เออจริงแล้ว
ไง
อ๋อ
แล้วก็มาถึงตอนที่แบบถือป้ายประท้วงมาเลยแล้วก็ตอนไปถึงที่อำเภอเลยไหม
ใช่มันไม่ต้องอะไรมากไง
ตัดไปตรงนั้นเลยไหม
นี่มันบริบทของปัญหาไง
เอาพี่แป๋วพอไปถึงอำเภอพี่แป๋ว
เฮ้ยไอ้นี้เอาไม่ต้องเอาอารมณ์อ๋อโอเค
ยังไม่ถึงอำเภอ
พี่แป๋วอันนี้เอาอารมณ์เหมือนคุยกับผัวคุยกับเมียก็ได้
ไม่ต้องแรงนะ
มัน
เออ
ก็คือประมาณนี้ไงเราเป็นกำนันไง
เออต้องขึงขังไง
โอเค
อันนี้นี่เขาวิ่งมาแล้วไงแม่กำนัน
อ๋อ
ตื่นมา
โอเค
ตื่นเต้นมา
ก่อนแสดงพี่บอกเนี่ย เกิดมาเป็นกำนันแบบ
ยังไม่เคยมีเรื่องอะไรนี้นะประมาณเนี้ย
เออ
เกิดมา
เป็นกำนันมาตั้งแต่ฮะเป็นกำนันมา
เหมือนคุยอ่ะคุยอยู่กับไอ้ดีอ่ะพี่
เป็นกำนันมา50-60 ปีไม่เคยมีเหตุ
ก่อนดูวิดีโอใช่ไหม
ฮะ
หรือว่าพอว่าเชิญรับชมได้ค่ะก็คุยกับหนูดีก่อน
เออคุยกันธรรมดา
เป็นกำนันมา50-60 ปีไม่เคยมี
ดูโฆษณาไปด้วยลูกด้วยไงในบ้านนะ
เออ
แล้วก็สามคนออกมา
ลูกด้วย
เออ
พร้อมกันเลย
พร้อมกัน
พ่อมึงเป็นแม่เป็นกำนันมา5-6 ปี
อ้าว
สบายเหมือนแบบประมาณว่าแบบเหมือนดูแลได้สบายไม่มีเรื่องอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แม่มึงเป็นกำนันมา5-6 ปีชาวบ้านเราเจริญไปแล้ว ไม่มีปัญหาด้านอะไรทั้งนั้น
แม่ก็ต้องเข้าใจบ้างสิวิวัฒนาการเดี๋ยวนี้มันก้าวหน้ามันต้องใส่ใจ
นี่
นี่
กันบ้าง
เป็นไง
เสียงพอหัวให้เทคโนโลยี
ใช่แล้วแม่มึง แม่มึงมันมีโฆษณาอะไรมาว่าแม่มึงดูสิไอพ่อมึง
อ๋ออันนี้ไม่มีปิ๊กแล้วเหรอ
ต้องลองใครจะเป็นแม่
ปิ๊กต้องมาดิ
อ้าวมึงก็ดูโฆษณาไง
สามคนไงสาม
คุยกันพ่อผัวเมียคุยกันก่อน
คุยกันธรรมดา
พ่อมึงโฆษณาอะไรมาวะเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาโฆษณาดีกว่าตอนนี้หนังเรื่องอะไรกำลังฮิตอะ
โรงไฟฟ้าไง
หนัง
หนังละครเหรอ
หนังอะ
2010
เฮ้ยหนังละครดิ
น้ำมือขม
โหไม่ได้ดูเลย
โอ้โหไม่รู้จักกระตวง
เฮ้ยดูแต่อะไรนะ
สูตรเสน่หา
เออสุเสน่หาเออนั่นแหละก็เอาเรื่องนั้นแหละก็ดัง
สุเสน่หา
ปลาบูทองดีกว่า
เนี่ย
แล้วทำไงต่ออ่ะโหนี่มันจะเช็คแค่ฉากแรกยังไม่ผ่าน2 ชั่วโมง
พี่
แล้วฉากสี่ไม่ตีสองเนี่ย
พี่ก็บอกเฮ้ยเปิดทีวีดูปลาบูทองดิ
แล้วก็เหมือนคุยกันอ่ะ
เดี๋ยวแม่กำนันเขาก็ต้องใหญ่หน่อยนะ พ่อมึงไปเปิดทีวี
สั่งเลยไหมล่ะ
โอ้แม่มึง
แล้วสั่ง
เฮ้ยไปไหนแล้ววะยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะ
ใช้พ่ออีกแล้วเหรอเนี่ย
พ่อเปิด
แล้วเปิด
โจก็เปิดปุ๊บ
แล้วก็พี่ก็บ่นอะไรว่ามีแต่โฆษณา
อะไรวะแม่มึงมีแต่โฆษณาหนังดีๆไม่
พ่อมึง
เอ้ยพ่อมึงหนังดีๆไม่มีเลยไงเนี่ย
เฮ้ยแม่มึงดูสิน่ะมันโฆษณาโรงไฟฟ้า เฮ้ยมันน่าสนใจนะน่ะ
พี่เบนใครเอาไปอ่ะ
เดี๋ยวก็ดู
แม่มึงไปเรียกลูกมาดูสิ
ปี๊ดลูกปี๊ดของแม่
จิบหายมาครึ่งเรื่องอะเนี่ย
มาดูหนังเร็วลูกปี๊ดดูโฆษณานี่เร็ว ลูกปี๊ดมายืนลูก
ไหนแล้วแม่สิ ดูอะไรแล้วแม่พูดอะไรมาดูอะไรแล้วแม่
เรียกลูกมาเรียกลูกมา
ต้องฝึกไหมอ่ะ
เนี่ยดูอะไรล่ะแม่
พูดธรรมดาแล้ว
ดูอะไรแล้วแม่
นู่นไงโฆษณาอะไรนะมีเด็กนักเรียนด้วยดู สิลูก
เออดูจะได้เดี๋ยว
ปลาโลมา
ปลาโลมามันทำอะไรกับนักเรียนนะ
อีไม่ใช่แม่มึงนั่นมันเป็นโฆษณาด้านสิ่งแวดล้อม
แม่ไม่พูดของ โฆษณาโรงไฟฟ้านี่หว่า
เฮ้ยแม่มึงโฆษณาไอ้พ่อโฆษณาโรงไฟฟ้านี่หว่า
แล้วก็เดี๋ยวพี่มดก็มาบอก
พรุ่งนี้หนูดีเอาผมขึ้นเลยนะพี่แป๋วจะได้ไม่ลืม
เออ
เอาใหม่ดีกว่าพี่
แต่เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายเหรอ
เออ เอ้ยเดี๋ยวใครเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง
เป็นผู้ชาย
เออพี่เป็นผู้หญิงนะพี่ทำไมแม่มึงทำไม
อันนี้แม่มึง
ไม่มันจะลืมตัวอยู่เรื่อย
ช่วงที่ดูโฆษณาพี่ไม่ต้องพูดอะไรมากก็ได้ก็คือ
งาน